วันนี้นะครับเป็นวันที่เรา เป็นวันตรงกับวันที่ 5 พฤศจิกายน ซึ่งวันนี้เป็นวันลอยกระทงที่ตรงกับวันพุธ เจตนาเราครั้งแรกดั้งเดิมเนี่ยก็คือเราจะทำพิธีหล่อพระอุปคุต ที่ท่านขึ้นมาจากเมืองบาดาลที่ตรงกับวันเพ็ญพุธก็คือวันลอยกระทง เหตุการณ์เนี่ยที่มีปรากฏการณ์คนถูกหวยได้ 30 ล้านเนี่ย เนื่องจากว่าเมื่อวันที่ 20 ตุลาเราได้ทำพิธี บูชาดาวกินเจที่นี่ แล้วก็ลูกศิษย์ครอบครัวเนี่ยเขามาร่วมพิธี แล้วเราก็ได้นั่งคุยกัน พอมีเวลาเหลือเราก็ได้นั่งคุยกัน เราก็ได้ชวนคุณแม่เขาเนี่ย ว่าให้เอาเศษทองเนี่ย ที่มันแตกๆหักๆก็ได้ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ เอามาหล่อหัวใจพระอุปคุต แล้วพอดีว่า ลูกศิษย์ท่านเนี่ย เขาบอกว่าไม่ต้องเอาเศษทองหักๆก็ได้อาจารย์ มีจี้รูปหัวใจอยู่อันหนึ่ง มีจี้รูปหัวใจอยู่อันหนึ่งดั้งเดิมเลยเดี๋ยวจะเอาจี้รูปหัวใจเนี่ย หล่อพระอุปคุตองค์นี้แล้วกันหล่อหัวใจอุปคุตองค์นี้แล้วกัน อันนี้มันเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะแล้วก็ เราไม่ได้สามารถทำได้ตลอดเวลาเดี๋ยวคนจะหลงว่าเราจะทำได้ตลอดเวลาในเรื่องนี้นะ เราก็เห็นเป็นรูป เห็นเหมือนดูโทรทัศน์เนี่ยเป็นอุปคุตเนี่ย ยืนบนเต่าลอยขึ้นมาข้างๆหัวเขา แล้วก็เปิดบาตร เปิดบาตรแล้วในภาพที่เราเห็นเนี่ย คือลูกศิษย์เนี่ยท่านเนี่ย เขาได้เอากล้วยน้ำว้า2ใบใส่ลงไปในบาตรพร้อมกับน้ำตาลปี๊บที่เป็นแว่นกลมเนี่ยใส่ลงไปในบาตร แล้วก็อุปคุตเนี่ยท่านยิ้ม ท่านยิ้มเราก็เลย รู้ด้วยเจตนาเรารู้ด้วยตัวเองว่า อุปคุตองค์เนี่ยได้มาโปรด โยมผู้หญิงท่านนี้ก็คือลูกศิษย์เราคนนี้แล้ว เราก็เลยได้บอกลูกศิษย์ไปว่า ชีวิตเนี่ยอยากได้อะไรมากที่สุดด้วยอานิสงส์แห่งบุญของ ทาน ที่โปรดผู้ที่ถอดสมาบัติอย่างอุปคุตเนี่ย เขาจะต้องได้ตามที่เขาอธิษฐานแน่ ด้วยกุศลแห่งใจเขา เราบอกว่าให้เขาเอาเศษทองเล็กๆอะไรก็ได้ให้แตกหักเนี่ยมาทำแต่เขามีใจเป็นกุศลซึ่งเขาก็ไม่ใช่คนร่ำรวยนะ แต่เขาเนี่ยมาช่วยงานเราเวลาเรามีพิธีกรรมอยู่ตลอดเวลา เขามีทองติดตัว เป็นทองรูปพรรณโดยไม่แตกหักด้วย และอยู่กับเขาตลอดเวลาเนี่ยเขามีใจอันบริสุทธิ์ที่เขาจะทำทาน โดยการที่เอาทองเนี่ย มาหล่อหัวใจผู้อุปคุต เรารู้เลยว่าเนี่ยอุปคุตเนี่ยได้มาโปรดบุคคลผู้นี้แล้วที่มีใจอันเป็นกุศล เราก็เลยเห็นภาพนิมิตนี้ขึ้นมา เราก็เลยได้ถามบอกเขาว่าแม่ ในชีวิตแม่เนี่ยอยากได้อะไรที่สุดเอาณตอนนี้เลย เขาบอกอาจารย์แม่อยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง พอเขาบอกแม่อยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ภาพในสมาธิเราเนี่ยก็เห็นเป็น เหมือนบั้งไฟพญานาคนะผุดขึ้นมาจากน้ำ เรารู้เลยว่าเขาได้มหากุศลเขาเนี่ยทำให้เขาได้ในสิ่งที่เขาอยากจะสมปรารถนาแน่นอน เราก็เลยบอกแม่ งวดเนี้ยแม่ถูก แม่เราก็ถามกันนะแม่ซื้อหวยทีละกี่บาท เขาก็บอกว่าแม่ซื้อหวยทีละ200 500 พัน พัน 2,000อ่ะถ้าแม่มีเงินแม่ก็กล้าซื้อนะ แล้วด้วยการที่เรารู้นิสัยเขาว่าเขาเป็นคนแบบเสียดายเงินเสียดายเงิน เราก็ได้บังคับลูกสาวเขาซึ่งปกติผมจะไม่ทำแบบนี้นะผมก็ได้บังคับลูกสาวเขาที่ชื่อเจี๊ยบเราบอกว่าเจี๊ยบ เอาเงินให้แม่10,000ซื้อหวยงวดนี้เลยซึ่งปกติผมจะไม่ทำแบบนี้นะบอกให้ทุกคนรู้ก่อนเลยว่ามันไม่ใช่ผมทำกับทุกคนนะ เนี่ยเป็นครั้งแรกของผมเลยที่ผมบังคับเขาว่า เจี๊ยบเอาตังค์ให้แม่10,000ซื้อหวยเพราะผมรู้ว่าเขางกเขาไม่ซื้อแน่และเขาจะได้บุญนะเนี่ยคือเขาจะได้อานิสงส์ของบุญเนี่ยไม่เต็มที่เพราะเขาไม่ซื้อแน่ ผมก็บังคับให้เขาว่า เจี๊ยบเอาตังค์ให้แม่10,000นะซื้อหวย แล้วก็เจี๊ยบเนี่ยได้โอนเงินให้แม่ไป10,000แล้วแม่เขาก็หันมาถามผมว่าอาจารย์ แล้วจะซื้อเลขอะไรล่ะ คราวนี้ใน นิมิตที่ผมเห็นเนี่ย พระอุปคุตบาทพระอุปคุตที่เปิดอยู่เนี่ยในบาทท่านเนี่ยก็มีเลข898 889 988มันสลับอยู่3ตัวเนี่ย แต่ไม่มีใครรู้นะเราไม่ได้บอกเขาเราก็บอกเขาว่าแม่ ที่ผมเห็นอ่ะ มันเป็น898แม่ซื้อเป็นไหม เขาบอกแม่ซื้อเป็นอาจารย์มันกลับแค่3ประตูเอง จริงๆเราไม่ได้เชิญชวนให้คนเล่นหวยนะฟังให้จบนะ เราบอกแม่ไปซื้อเลยนะแม่ไปซื้อ แม่ไปซื้อ แม่ซื้อให้หมดเลยนะแม่ซื้อให้หมดเลย ทั้ง3ตัวเนี่ยก็คือ8 9 8 9 8 8 8 8 9เนี่ยแม่ซื้อให้หมดเลย แล้วเงินแม่ซื้อเป็นไหมเราก็ย้ำว่าแม่ซื้อคำว่าแม่ซื้อเป็นไหมของเราอ่ะเรารู้ว่าเขางก เขาซื้อไม่หมดหมื่นแน่ เขาก็ย้ำว่าแม่ซื้อเป็นแม่ซื้อเป็นเอาโอเคแม่ซื้อเป็น เราก็ถามแม่ซื้อลอตเตอรี่ทีกี่ใบ เขาก็บอกแม่ซื้อลอตเตอรี่ทีละ2ใบ เราบอกครั้งนี้ไม่ได้แล้วนะแม่นะแม่ต้องซื้อมากกว่า2ใบ เพราะว่าเนี่ยเป็นโชคใหญ่ที่แม่จะได้ที่แม่ตั้งใจอธิษฐานครั้งนี้แม่ได้แน่ อาจารย์ถ้างั้นแม่ซื้อ5ใบได้ไหม มันจะได้30 ล้านพอเขาพูดคำนี้ออกมาเนี่ย บั้งไฟพญานาคเหมือนบั้งไฟพญานาคที่อุปคุตเนี่ยก็ขึ้นแบบเฉลิมฉลองมากเลย ผมก็รู้ด้วยจิตผมเลยว่าเขาถูกหวย30 ล้านแน่นอน เราก็บอกเนี่ยแม่อย่าลืมเลียลอตเตอรี่ด้วยนะ <laughs> เราแม่อย่าลืมเลียลอตเตอรี่ด้วยนะ ด้วยความที่แบบเราสนุกสนุกของเราอะนะ แกก็บอกอาจารย์แม่ไม่เลียหรอกแม่ซื้อผ่านแอป เราก็นึกว่าแม่เขาจะซื้อผ่านแอป กองสลากพลัด เราบอกแม่ซื้อผ่านแอปกองสลากพลัสเหรอไม่ใช่อาจารย์แม่ซื้อผ่านแอปเป๋าตังแม่ซื้อประจำ พอแม่ก็บอกว่าซื้อผ่านแอปเป๋าตังเนี่ย มันพุ่งแบบเฉลิมฉลองแบบเป็นงานมโหรียิ่งใหญ่มากเลยเราบอก แม่ถูกหวย30 ล้านแน่นอนแล้วเราก็แซวนะโดยนิสัยเราอะแม่ถูกหวย30 ล้านแม่ให้ผมเท่าไหร่ แกก็บอกอาจารย์เอาเท่าไหร่อ่ะเราก็แกล้งบอกเอาครึ่งนึง แบ่งกันคนละครึ่งได้ไหมแกก็บอกได้อาจารย์ แม่ให้นะบอกเราก็บอกไม่ต้อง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 ให้ไม่ครึ่งไม่เอา เราเอา 10% พอแม่ผมเอา 10% พอแล้วเดี๋ยวถ้าแม่ถูกแม่เอามาให้ 10% แล้วเดี๋ยวเอามาสร้างวิหารเซียน ของมาตราสยามแล้วกันเพื่อเป็นที่ประดิษฐานผู้ประคุตองค์นี้ที่แม่ได้โชคไป แกก็ได้อาจารย์ได้ แล้วก็เนี่ยคือที่มาของแกถูกหวย30 ล้านด้วยอานิสงส์นะเรากำลังสิ่งที่เราอยากจะฝากบอกทุกคนไปนะ หลายๆคนเนี่ย มุ่งหวังว่าทำบุญทีเยอะๆ เพื่อจะได้ สิ่งตอบแทนกลับมาเยอะๆจริงๆแล้วเนี่ยมันในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น สิ่งเนี้ยมันยืนยันได้ เพราะว่าเพียงแค่เศษเสี้ยวของจี้เล็กๆที่เขาพกติดตัว ด้วยกุศลของจี้ทองคำเล็กๆเท่านั้นนะ แต่เขามีใจอันบริสุทธิ์เนี่ย เขาถึงได้โชคอันนี้มา